จนตะเวนตกค่ะ ของบอกของหวานสาวเสริมมึงรู้ป่ะนะเต็มรถซี่เข่งรู้ป่ะนะพี่น้องคุณน่ะไปไปค่ะปะเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับตอนนี้เบ้าดำครับ
มื้อนี้นะค่ะมึงดูสดสีเฮ็ดแล้วเนาะค่ะพุ่นน่ะให้พี่น้องเบิ่งได้หาหม่องจอดหม่องเจ๋งๆกันนะค่ะแต่บายพี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะกะสิยังบ่ได้นั่นดอกเพราะว่ามันกับหัวคำเนาะพี่น้องเนาะเฮากับมัดสุดฝีมือเฮ็ดแล้วตะเวนอยู่มันมัดหลายค่ะสองร้อยกว่าถุงกันเลยแบบนั้นก็เลยติดต้องมาแจกให้พี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้ได้เป็นสะพานบุญกะขอบพระคุณหลายๆนะคะมื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นเหมาเนาะค่ะขอบคุณน้องน้องเขื่อนกับน้องนิกกี้เนาะค่ะน้องเขื่อนกับน้องนิกกี้วันคล้ายวันเกิดวันที่แปดเดือนนี้นะคะแต่ว่าประเทศย้อนหลังเนาะพี่น้องเนาะกราบขอบพระคุณและก็ Happy Birthday ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเด้อให้พี่น้องพุทธสุดเนาะค่ะมาเลยอ่าพุทธสุดจ้า
ครับ
อ่าเฮ็ดแล้วไม่ไหมพี่น้องมัดซอยกันขนาดเอาเอาเอื้อยเอาหยังไปมัดซอยกันนี่นี่บางนิดหน่อยอยู่ปะเนาะอยากกินของหวานอยู่
ห้องซื้อเพิ่นเนี่ย
คุณอาค่าบ้านเพิ่นเอาอันนี้ก็มีมีคนอยู่หันปะบ้านเพิ่นอยู่ไหนหันนะคะ
เอาย้ายนั้นไหนเหรอย้ายไปซอง
เอายายเอาของหวานเนี่ยไว้กินเด้อไม่ยายย่างได้บ้าล่ะมาได้บ้านน่ะอ่าชุดหนึ่ง
เอามาแจกบ่
แจกครับ
แจกด้ามื้อนี้ด้า
จ้าจะให้อยู่ดีไม่แห้ง
สาธุเด้อเจ้าของวันเกิดกันเลยเนาะค่ะให้ให้ยังก็ล่ะรับพรเอาเด้อบนไหนพรกับซ้ำว่าบนไหนพรนั่นล่ะ
มื้อนี้
มีแรงมาเด้อลูกเมียกนี่ครับบ้าน
เราจะกลายม้าหันพอดีม้าเส้นกลางวันนี้ซอยนี่บัดอันนี้ก็ล่ะเอากลับไปเรื่อยๆอ่ะลูกสวัสดีครับขอบคุณก่อนขอบคุณครับอ่ะสองถุงเลยนะไป
โง่นาย
คนหล่อคนหล่อของหวานค่ะมื้อนี้มีสาคูมันม่วงกับสาคูข้าวโพดอ่อนนะคะ
อ๋อน้องนาย
ครับ คร
โอ้ยจะเอาไปัฝากยายไว้กัน
บ จ้า ไอ
บ้านเพิ่งอาจละเพิ่นเอาไปละเพิ่นมื้อละเอ้ยมื้อนี้ไปหาหมอเขาก็มา
ปึ
หมอ๊พิสิทธิ์เอาไปสแต็กพันสามแล้วล่ะ
บ อ่าลูกอ่ะครับ
อยากกินหนึ่งกอยไอ้นี่
วุละสูตร
เจ้าเสริมอยากกินหนึ่งกอย
แซ่บแล้วข่อยว่ามันไม่เฮ็ด
หนึ่งกอยจากน้อยยามใดเนาะ
เคยหักแหม่มื้อนั้นกินน้ำเจ้าเสริม
สาวสาวสาวมวย
บ่เป็นหยังพ่อเขามักก้อยเด้
แซ่บบ่วันนี้ครับ
แซ่บ
ผ่านแล้วบ่ครับผ่านแล้วเอาถือผ่าน
หักเด้ ก้อยกับพี่คนบอก เอาบ่แล้ว
ยามนั้นเราเว้าเตียว
หยังโห
เราเห็ดผ่านเด้
แล้วเฮ็ดทานแล้ว
เราบอกหักแล้วเนี่ย
หากแล้วก็กินแล้วนอนโรงพยาบาลเด้ บอก อืมตลาดเราซื้อมันเป็นหยังมาบุข่อยกินแล้วข่อยนอนโรงพยาบาลเด้สามคืน
แล้วประเด็นเราการทดลองอยู่ด้วยขนาดเด้อ
เห็นเขา มีทดลองเขาเสริมเอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฮอดยามนั่นเนาะฮอดยามนั่นก็สิได้อันหยังก็สิได้เฮ็ดก่อยมาขายคือว่านั่นแหละพี่น้อง
เออ
ไปครับ
นี่ล่ะเว้นๆอยู่เด้ค่ะแต่ว่าอันหกโมงนิดๆเนี่ยจังซี่เฮาก็สวดสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ไม่ว่าเขาเนาะ
ไปครับ
ไปไม่ไง ของหวานนะจ้าของหวาน หวานหวานจ้า ซอยอันนี้ เพิ่นกันนั่นเพราะว่าเขากับไปเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าขายเพราะว่าแจกเนาะค่ะขอบพระคุณหลายๆนะค่ะสุขสันต์วันเกิดน้องเขื่อนกับน้องมิกกี้เนาะค่ะเนาะวันที่แปดที่ผ่านมา
ครับ
จ้าอ่าพุละสูตร จ้า พุละสูตรพุละสูตร
มานะครับมาหลังใน
อันนี้ได้แล้วนี่เด็กสูตรหนึ่งนี่กินน้ำกันอันบ้านหลังนั่นบัดเนี่ยเออ
มาครับมา
พุละสูตรอ่ะไม่ไงอ่ะ
วันสุด
จ้า มือนี้มีสาคูมันม่วงมะพร้าวอ่อนกับสาคูกับโพดนะคะ
อืม
จ้า
อ่าโห thank you
อ่า <laughs> สอดเป็นช่วงเป็นว่าเป็นนั่นเนาะค่ะสลับซับเปลี่ยนกันไปอันนี้อาร์ตี้ครับ
โอ้
<laughs> ผู้ละถุงเด้อแย่งกันเด้อ จ้า
ค่ะ
อ่ะบ้านนางเตี้ยบ้านตาปนเดี๋ยวไปแล้วน้ำเนี้ยเอา ไอ้ตาปนพร้อมถุงหนึ่ง
อันนี้ค่าปลา
อ๋อค่าปลาหนึ่งบ่ลูกมา อันนี้บริใจค่าของหวานเด้อพี่น้องค่าปลาหนึ่งมื้อหวานนี่เด้อ
มา
ค่าของหวานลูกอ่ะ อ้าว ครับน้องดาดน้องด้วยล่ะ
มาครับเด็กๆโอ้
มาเลยกุ๊กไก่
นัว
อ๋อบอก
กูไกลไงแล้ว
เอาเนี่ยเสด็จเด้อผม
น้องได้สีม่วงนั่นไงขอบคุณค่ะ
น้องสีม่วงขอบคุณค่ะ เขาจะไปเซ็นนี่รถเนาะค่ะอ้อมไปพูดหลับพี่น้อง
นะครับ
ของหวานเด้อจ้ามาเอาของหวานเด้อจ้า ของหวานพุทธสูตรย้ายนอนละบอ ใส่ถุงไปถาเพิ่นเกินค่ะ
เมาของหวานครับ
แม่เป้มาของหวาน หวาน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 
จะกลับบ้านพอดีขอบคุณค่ะ
จ้า ของหวานสองอย่างนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า หรือไม่ยายแหม่มเมาไม่ยายแหม่ม ยายแหม่มเป็นมาซอยลืมเจกเรา เอาไอ้แม่เป้ก่อนเนี่ย
เออให้อันขอบคุณค่ะ
โอ้ยของหวานเป็นตาแซ่บแท้
ของหวานโอ้คือเต้นหนางามแต่จะไปไหนจ้า
หมอนัดเนี่ยหมอนัด
ไข่หมอนัด
อ๋องามทุกมือตี
เป็นใครหมอนัดท่าน
ลืมบอกว่างามทุกมือ
ขอบคุณนะคะ
คนสวยระวังลูกโอ้ระวังลูกรถสั่น
เออพี่ไอจีมาเอาเร็ว
ระวังรถนะลูกนะ ระวังรถนะคะ อ้าว
อ้าว
อ่ะให้พี่ด้วย
เอาไปวิ่งเลยครับไม่มีรถแล้ววิ่งเลย ไปครับ
เอาแล้วนะคะ
ให้พี่ด้วยจ้าได้เลยค่ะสาวก้อยได้ได้ละบอกเอาไปให้แม่นะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า ลูกอยู่บ้านลูกเป็นลูกใครคะ ฮะ อ๋อเหรอโอเคระวังรถนะคะ
อันนั้นลูกใคร
<laughs> หนูเป็นลูกใครคะ อ๋อเหรอ อ่ะ อ่ะลูก
ครับระวังรถนะครับ
อ่า ระวังรถนะคะตัดไปตรงนี้เลยของหวานนะจ้าของหวาน
มอนมาเอาเดยายมอน
หนูมาเอาให้แม่ด้วยนะลูกนะ ให้ผู้ละเฮียนผู้ละหลังค่ะผู้ละหลังผู้ละเฮียนสุดหนึ่งใส่หลักของลูกสาวเด่นของอันนั่นน่ะ
จ้ะ ไปเตยบัก
บ้านน่ะสูตรนะเอาเอาไว้บ้านน่ะสูตรน้ำ
ขอบคุณค่ะ
นี่วันนั้นชุด
อ่า <laughs> ใส่หลักรถมาปะ
เออพี่น้องกำลังเปิดมาแล้ว
มาเด้อมาเอาของหวานไปกินจ้า
มาของหวานครับ
มาเอาของหวานเอาของหวานมาแจกจ้า
รับของหวาน เอาเลยของหวานเด้อ ได้ขอบคุณ
<laughs> จ้า
คนดังใช่ไหม
<laughs>
ป้าน คนบ้านได้เนี่ย
จ้าหัวตะแล้วมันมัดหลายเฮ็ดแล้วตะโดนอันยังก็ความหมายว่า เฮ็ดตุกตะโดนยุจ้าบันซ่าน้ำมัดคุณอ่ะมัดหลายกระดอกกระเดือ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาได้ยังเป็นเบา
ฝากไว้ครับนะ
เขาอยู่หลังบ้าน
ขอบคุณนะ
จ้า
นี่ครับ
มาเด้ออยู่ในซอยเลิกๆกระเดยรถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงมาเอาเด้อ
มาครับมา
มื้อนี้มีสาคูมันม่วงนะคะกับสาคูกับโพดมะพร้าวอ่อนจ้า
ไปสองมือเนี่ย
ได้ซองเด้อ ได้ซองก็กินถุงหนึ่ง
เอาให้ย้ายน้ำหน่อยเหรอ
เอาให้แม่ยายอยู่ในบ้านคุณเอา
นี่ครับย้ายในบ้าน
เอาขัวป่าอยู่ค่ะ
มาย้ายเด้อเดี๋ยวเด้อ
จ้า
ครับ
ไอ้น้า
<laughs>
อายังมาแจกน้าลูก
ของหวานจ้ามื้อนี้มีของหวานหวานหวานจ้า
ของหวานเหรอ ตากับย่า
ของหวาน
ได้แล้วครับตาครับ
ตาได้แล้วกับยายได้แล้ว จ้า
ระวังรถนะครับไม่
พี่น้องปองปายมาเด้อมาเอาของหวานเอาของหวานไปกินเด้อ
มาของหวานครับ ให้เด็กให้เสือดำกันเถอะ
เช้าเสริมเห็นแต่ยังในโทรศัพท์
จ้าลูกอ่ะ
เบิ่งเท่าละ
<laughs> สาวเสริมห้องวากๆอยู่เนาะตะละมือตะละเว้น
เช้าเสริมกับไอ้ยังก็ ไอ้ดำจริงไอ้ยังก็
หูดำ
โอ้หูดำจริง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาของหวานไหมครับอามาของหวานจ้า
มาของหวานครับ
ก่อน
ของหวานอร่อยอร่อยหวานหวาน
มาของหวานครับเด็ก
จ้า
อ่าขอบคุณค่
ๆ
ค่
ะ
ครับ
ะ อ่ะ
เฮงๆปังๆนะคะ
สาธุค่ะ
ร่ำๆรวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ตาคูมันม่วงอยู่กับตาลุมเบียนมันเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราเฮงติดตามสาวเสริมอยู่
จ้า บางรูปมันถือล็อกลงมาได้ค่ะลูกอ่ะ ด้วยกันนะคะ พูดละไปในซอยข้างวัดไปพุ่นค่ะไปเรื่อยๆพี่น้องไป
คุณ ไปเรื่อยครับเปลี่ยนมุมครับมานี่
ดูมันได้อยู่รถเลยบัดนี้เฮ็ดหัวตะแล้วเฮ็ดแล้วตะเวนอยู่ตะบะมัดหัวตะแล้วมัดหลายหลาย จ้ามาแจกแล้วจ้า
ครับขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะคะ จ้าสวยวันนี้สาคูมันม่วงกับขนม อะไรนะข้าวโพดนะคะ จ้า
ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นมาแล้วถึงหลังนั้น
จุ๋มบ้าเนี้ยกินจุ๋มเอาของหวานมาแจกมื้อนี่ ของหวานมาแจกนะคะ มาเอาเด้อมาเอาเด้อขนังอยู่ไม่ได้กินเด้อ มันมืด มันมืดมันมืด กินแล้ว
ตบปากมึงนะนะ
อันนี้ขามได้คือเก้าอะไรอยากกิน
ว่าพานเลาะเลยมึงเนี่ย ท่านถามผมว่ายังสิว่าจังไดเนี่ย
ไปถามเอายุป้าอ้อยพุ่น
เฮามีป้าไว้บ่เนี่ย
เอาให้ผู้บ่าวผู้บ่าวหลายคนสี่คนพอดีโอเค
ไอ้มาสี
อันจ้า เดี๋ยวคนอันนี้ขึ้นกันเด้อเดี๋ยว มืดอัน
โอ้มาแจก
คันเป็นเพิ่นบ่ได้ไปมัดซอยบ่คือสิได้แจกหกทุ่ม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้เพิ่นมาเหมาของหวานกันเลยให้มาแจกใจชาวบ้าน จ้า
จ้า
เวลาหมาได้ยินเสียงสาวเสริมมันจะหอนโลด ของหวานบ่เอาเอาให้เพิ่นกินน้ำแน่น่ะ
นี่นี่ นี่เพิ่น นี่เพิ่นจะเอาให้เรา นี่นี่สวัสดีครับบอกครับบอกคัรับบอกครับ
จ้า คร บ อ๋อไม่เยอะเลยนะเอาอีกชุดหนึ่งอ่ะไปอีกค่ะอ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาอัน เอามาเอาของหวานเอาพระเจ้าเมื่อกิน เอามาแจกมื้อนี้น่ะ
เอาเด้อเพิ่น เพิ่นแจกของหวานมาเอาเด้อ
เอาบ่
เอาให้เพิ่นไหม หนึ่งคมครับ
จ้า
ครับผม
อยู่นี่
มาครับมา
ของหวานถ่ายอยู่ในหัวก็ได้ รออยู่นี่ รอ รออยู่ในหัวนะคะ จ้า ของหวานจ้า มา คนละเออยังก็เฮ้คนละสวยละกับโซนเกี้ยนกัน สองอย่าง เอ้มัว
ไปเลยเถอะยามรถ
อย่ามืดนะ
ปสาม
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
มาเอาของหวานก่อนเอามาแจกแล้ว
เอา
แจกจ้าแจกมาเด้อ
แจกครับแจกครับ
ตอนยุนี่ได้กินหมดหมู่บ้านแล้วเนี่ยศูนย์รวมกลาง
ศูนย์รวมเลยห้องรถ
เอา มาเอาของหวานจ้าเอาเอาให้คุณพี่ก่อน ทานให้อร่อยนะคะ
ป้ามึงบอกไปให้ยายนะอ๋อ
เอาเอาพุละสูตรพี่อันนี้เอาให้เจ้าอันนี้เอาให้เหลาตัว
กูจะกินเราแน่
พุละสูตร อ่าเจ๊ตุ้งกำเก็บไว้ปิดงานเหรอคะ
จ้า
โอ้ยอยากไปจังเลย
เป็นยังติดงานเถอะบ่ หมอลำบ่
ฮะ
หมอลำบ่
ไม่รู้ ยังไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่าคะ
เอาถุงไปด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้ก็หลายคนนั่น
<laughs>
คุณตามาของหวานคุณตา
จ้า
ค่ะ
เสร็จละอยู่แล้วเดินมาถึงแน่นอน โอเค
โอเค ไอ้สตอม
<laughs> มาเอาของหวานเด้อกินของหวานบ่ของหวานมาแจกเด้อที่ไปนาแล้ว
นี่ครับชุด
จ้าเดี๋ยวเจียว
มาครับ
อ้าวให้เพิ่นพุละสูตรพุละสูตรเมื่อนี้ได้สองอย่างจ้า
ขอบคุณครับ
ดูดปุ่นอ่ะพี่น้องบ้านน่ะสูตรก็ยังได้กินนี่ก็มายุดจุดเนี่ยเนาะจ้า อ่า
จ้าจะเดินลุงเรือ
สาธุค่ะ อันขอบคุณน้องมิกกี้นะคะกับน้องเขื่อนเนาะค่ะเนาะสุขสันต์วันเกิดเด้อที่มาเหมาอาหารอันสาวเสิร์ฟกันเลยค่ะอ่ะค่ะคนสวยจ้า ระวังรถนะคะ เอาของหวานหนูมาเอาของหวานแจกฟรีเลยค่ะ น้องเขื่อนกับน้องแม็กกี้มาแจกฟรีนะจ๊ะ
ครับ
ทานให้อร่อยนะคนสวย
ของหวานแซ่บ
อร่อยไหมคะเขย่าก่อนหน่อยนะคะ
เออ
เขย่าก่อนดื่ม ของหวานแจกฟรีจ้า <laughs> เสียงดังฟังชัด จ้า
ขอบคุณครับ
กับข้าวเหรอคะ มาเอาของหวานบ้าหนูกินของหวานบ้ามาแจกมาเอาเด้อเอาพุทธสูตร
สั่นลูกว่า
<laughs>
ลูกว่าอีก ว่าแทนลูกเนาะลูกอยากอาย
แซ่บแซ่บ
ห้อง ห้องเงินนั่นน่ะข้างหลังเองก็
อ่ะหนูอ่ะชุดหนึ่งมาน้ำกันนี่หนึ่งเนาะ นี่เด้อจ้าเอา
ขอบคุณค่ะ
เอาของหวานมาแจกมา มาของหวานจ้า
ดีแทบปฏิเบอร์เลยเนาะ
เบอร์ใดบูยังไม่ได้เบอร์เดี๋ยวได้เบอร์ค่อยสิบอกเด้อที <laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้องตาเสริมว่ามีเบอร์เด้อ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมามาไม่ต้องอายดอก
ระวังรถนะครับ
เสียงสิพ่อมีแล้ว อ่ะลูกอ่ะระวังรถนะคะเวลาข้ามถนนดูรถและซ้ายขวานะคะคนสวยของแม่ สวยอันนี้ก็สวยมากเลยฝากเอา เออไม่นั้นนอนระบามือนี่ สองคนอย่าไม่สิเมิดเกินโพดเนาะ
<laughs>
อันสิไล่เมิดมันสิเมิดกับตาหนู
ครับครับ
มากัน
สองคนหวาน
ได้ยินประกาศแต่ว่าไม่นั้นก็ได้
ฝากไว้ จ้าฝากไว้เห็นแล้วในเด้อ จ้า มันสิเมิดทุกคน ทวงมาขออีกมาให้ดอกพี่ขอบคุณค่ะน้องขึ้นมาเรื่อยๆกินของหวานได้อะมาแจกมาเอาเด้อ
ครับ
ผู้บนบ่ไปฮอดซอกฮอดซอยมันก็ได้ขี่รถไกลกับห้องเอาโลด พี่น้องสิบ้านสาวเสริมขี่มาแค่นี้บ้านสาวเสริมก็มีแค่นี้อีหลีค่ะ
เดี๋ยวไปไกล
ไม่ไกลมาของหวานหายุหันลารถสิตามเจ้าไปพุ่น เอา รถตามไปเนี่ย นะ โอ้ จ้า
ขอบคุณครับ
เอาแม่ลูกเอามาแจกหมาแล้วพี่น้องบ้านสูตร
แม่ว่าคันไปส่งมันนี่โอฮัดบ้านแล้วล่ะขึ้นมาบ้านหาแม่ยายได้ได้สนอกบ่เห็นขึ้นมาอย่างเนี้ย
ว่า
เออขอบ
มันนำลูกไซป่ะเนี่ย
เออ
มันนำลูกไซ
น้ำลูกซ้ายบ่เจ้า
แม่นบ่
โมเมน
บ่แมน
นะทั้งคน
โอ้ลูกสาวบ้านเราสู้
คนกายไปกายมา ลูกสาวบ้านสูตรก็ได้กินคือเก่าคันได้เห็นมาห้องเอาเมิร์
ขอบคุณครับ
จ้า ที่นี่ละเด้อค่ะไปไหนพี่น้อง อ๋อละไปไหนพี่น้อง ห้องหลายเมิดพลัง <laughs> เจ็บคออาจ้ามื้อนี้ได้สาคูข้าวโพดได้ใจเห็นหัวตะแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
กับอันสาคูมันม่วง นี่ รถป่ะกินของหวานบ้าเบ้าของหวานเด้อจ้า เนี่ยมาแจกจ้า
เอา
แจกฟรีนะคะวันนี้นะคะ เอฟ ซี เหมามาแจก้จ้า
โอ พระเจ้าสั่งมาบ่
ครับ
จ้า
โอเค
ของหวานหวานหวาน
ค่ะคุณอิงขอบคุณค่ะ
จ้า อ่ะกินข้าวอิ่มแล้วก็กินของหวานนะคะ จ้า
ขอบคุณค่ะ
มา มาครับ
อ๋อมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
วันละถุงละเท้าเหรอเส้น
อย่ามากัดแม่นะ จ้า
เอาเอา
ขอบคุณค่ะ
ไทยเงินเดียวกันไหมนะ
<laughs> จ้า
คนละหลังคนละหลัง อันนี้ของกันนั่งนี่
อย่าจักหนูย่านมาข้านไปสีดยาเพราะไม่อย่างนี้
เออ มันหนามึน เออเข้าใจมากนะหนู
จ้า
โอ้มาแจกลูกค้าตัวนี้
ย่านไปข้านไปสีดยาไม่ได้หมากัด แต่ว่ากัดกับหมาขึ้นก็ได้อยู่ แต่ว่าข้านไปสีดยา
ครับ
ขอบคุณครับ
เลยจ้าขอบคุณค่ะไปให้ดอกสถานางยุหันนะบางอย่างไป ของหวานหวานๆนะจ๊ะของหวานมาเจกค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ อ่า มีสองอย่างนะคะ <laughs> มาเลย บ้านจะขึ้นไปหนีสั้นเอ้ยนุชยังไม่ได้เอาเอ้ยนุชเอาถุงหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
อันสองหนุ่มนี้กินด้วยกันเลยนะชอบอะไรคะ
มาคนละคันนะคะ
เผือกครับเผือก
เพื่อน
มีมันม่วง
โอ้มันม่วงครับมันม่วง
กับข้าวโพดค่ะ <laughs> บัดเด็กๆใครเลือกได้อีกทีอ่ะลูกอ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ ไม่ลูก อร่อยค่ะลูกอ่ะ
ครับ
เอาตรงนี้ก็ได้ได้ละโอ๊ยมันเป็นร้อนเป็นร้อนมากนะ
เดี๋ยว ไปเลย
อ่า
ครับย่านมาจริง
เป็นคนย่านหมาแล้วเป็นร้อน แล้วอย่ามาอีกเด้อ ของหวานจ้าของหวาน
เออขอบใจมากๆจ้า
ค่ะ กินน้ำโค้กแล้วกินอยู่เหรอของหวาน
กินเหมือนเดิมอาจารย์
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะวันนี้พี่น้องเมื่อแล้วกันเลย พาแม่ป้ากันเด้บอกคนว่าแม่อีกอย่างนั้นนั่นอีกได้อีกถุงนะ
ครับ
เมิดแล้วโหบัดนี้พี่น้อง พอดีพอดีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เห็นหุงบ่น่ะ
เห็นเถอะ
มื้อนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะค่ะขอบพระคุณนะค่ะ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นมาเหมาเป็นวันคล้ายวันเกิดผ่านมานี่แหละค่ะวันที่แปดที่แล้วเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดย้อนหลังมาเสริมก็มีหัวแต่ได้เฮ็ดให้เนาะค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปแล้วก็ตลอดไปเนาะค่ะแล้วก็ร่ำๆรวยๆขึ้นเนาะค่ะสำหรับไอ้ คนขายวันเกิดเนาะค่ะน้องเขื่อนกับน้องแม็กกี้นะคะน้องมิกกี้เนาะค่ะเนาะขอบพระคุณหลายๆนะคะถ้าเสริมกันเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สักนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ บายสวัสดีครับ
ถ้าเสริมฮักพี่น้องนะคะ